โอ้ย โอ้ โอ้ยสาวเอ้ยสาววัยรุ่น หาดฟังลำในเดือคุณสิเศร้าหุ่นดอกเศร้าไหลแน่นาง หมอวัดนี้วัฒนธรรมไทยอีสานเฮาเจ้าจงปลื้มอย่าลืมเดิมให้ส่งเสริมเดละนาง เอาเอาโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ลันนาง เมื่อวัดนี้วัดเด้อนางมองนี่สถานที่ที่เขาลบนอละนอง ขนบธรรมเนียมเฮาศาสนาดอกในนองพุทธศาสนิกของกะชนเฮาพวกเขาแก่พ่อแม่สู้เสิร์ดไว้นานซาตั้งแต่โดนคนเฮาเกิดจากบ้านสถานที่มีวัดนอละนองอย่าแต่งตัวไปขาดหีดของดอกเด้อนองคำว่าอารามมองของธรรมพระเจ้ากล่าวสาวบ่าวเอ้ยเรียบร้อยตีนสินให้บันกำใส่เขินเขินยาลำเดินลวงไปวัดสายเดียวเอ้ยคือกันออกวัดว่าระวังไว้ แดนคนไทยย่อมือน้อมเดินความมอมก้มต่ำต่ำ โอ้ยยาสุได้เหยียบย่ำเผอลำนกลวงของ มันขวัดแน่นองสามพุ่มพองกาสี เอาขนบประเพณีฮีดของหมู่เฮาไว้ แต่งกายาระวังไว้อันม้วนเคลื่อนขาแข็งคำเอ้ยแต่งไปใส่แต่ละมองสถานที่เอียบตั้งกันขอวอนเอ้ยโอ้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  โอ้ยโอ้ ขอวอนพวกใส่สันหมอพันใส่ไปวัดนอละนองใส่บางบางเขินเขินบูเฮานำแฟชั่นกาละเทศะนั้นในสาวนางหูไว้แน่พ่อแม่บอกบ่ได้ให้ฟังอายดอกลองลำบ่ว่าคงขีดกำแดนทีบสิใดใดคำเบยศูนย์ร่วมใจนั่นคือวัดพวกหมู่เฮาดอกชาวบ้านบ่แม่นล้านเพิ่นโกดอกเฮโหสนุกมวนคำเอ้ย ลานางเอ้ยแยกเป็นส่วนสูงเลิศลำขลำไว้คู่สู่อัน บ่าวสาวเข้าวัดนั้นอย่าไปนั่งจูจีเด้อนางเด้ออย่าจับบายสู่สีให้เบิ่งมองสถานที่บ่ให้กินสุราเหล้าหรือกินมากก็ให้สวงอธิษฐานกล่าวทวงบนไว้บ่ว่ากันศาสนาพุทธนั้นก็แล้วแต่โตไผ สิถือไปแนวใดก็บ่มีไผทวงบ่มีห่วงแหนไว้ไผสิถือก็บ่ว่าคำเมยบ่บังคับดีๆกะสาแท้ดอกแต่ใจ แต่ว่าขอบอกไว้ผู้หญิงผู้ยามาวัดนอละนอง ปฏิบัติตามของฮีตประเพดอกนี้แท้อย่าไปเดินโซ่แก่วับแวมแวมออกอ่างมัว วัดอารามก็ให้หู ระวังไว้ อย่าล่วงเกินเดละนาง โอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ย นั่นนาง